ตอนนี้เรากำลังขุดสระกันอยู่นะคะ เป็นการขุดสระจิ๋วของโครงการของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ เอ่ออันนี้ผ่านทางหมอดิน อันนี้หมอดินให้ข้อมูลมาค่ะว่าเขามีให้ เอ่อขอขุดสระจิ๋ว อันนี้แมคโครกำลังขุดสระกันอยู่ ตอนนี้เป็นบรรยากาศของพื้นที่นะคะ ตอนที่เราเพิ่งเริ่มขุดสระกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆอันนี้พรวนดินอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีการปรับ ดันให้ใหม่ นี่ตอนนี้ยังอยู่แบบนี้อยู่ นี่แมคโครกำลังทำงานอยู่เลย อันนี้เราจะขุดสระเพื่อที่จะเอาน้ำนะคะ เพื่อที่จะเอามาไว้ฉีดเอ่อตัวทำตัวน้ำหมักฉีดฉีดฉีดสวนยาง เพราะว่าตรงนี้เราไม่ยังไม่มีน้ำที่จะฉีดน้ำหมักอยู่ ก็เลยยังไม่ค่อยได้ฉีดนะคะ ก็เลยจะมาเอ่อหาแหล่งน้ำเพื่อที่จะไว้ฉีดน้ำหมัก แล้วก็ใช้ขี้ไก่ฉีดน้ำหมักตามสูตรที่เราเคยได้ ทำคลิปไปนะคะ อันนี้แมคโครกำลังขุดอยู่ค่ะ เพิ่งเริ่มขุดก็มีน้ำซึมออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมในสระมีน้ำเริ่มซึมออกมาแล้ว เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆตามขนาดไซส์ที่เขาให้นะคะ อันนี้ขุด ขนาด สิบห้าคูณสามสิบห้านะคะ ความลึกเขาบอกว่าประมาณสามเมตร เดี๋ยวดูกันว่าเออขุดแล้วเป็นยังไง นี่แมคโครจกใหญ่เลยค่ะ ผ่านแป๊บแป๊บเดียวแมคโครขุดไปได้เยอะเลยค่ะ โครงการสระจิ๋วของกรมพัฒนาที่ดิน นี่ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองติดต่อดูนะคะ สระละ สองพันห้าร้อย บาทเป็นค่าสนับสนุนเรื่องค่าน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็น เงินจำนวนไม่มากถ้าเทียบกับสระที่เราได้นะคะ นี่อันนี้แมคโครกำลังขุดใหญ่เลย นี่ผ่านไปไม่นานนะครับ น้ำก็ซึมเข้ามาในบ่อเยอะเลย วันนี้วันเดือนธันวาคมนะคะ อากาศร้อนมากเลย หน้าหนาวปีหกห้าหายไปนะครับ มีแต่หน้าร้อนกับร้อนมากอ่าตอนนี้แมคโครขุดไปได้กว้างแล้วค่ะ นี่ขุดไปต่อตรงนี้แล้ว ขุดไวเหมือนกันนะคะ เนี่ย ขุดไปไม่นานน้ำก็ซึมมาละ ตรงนี้ก็คือเราจะเป็นแหล่งน้ำไม่ใช้ประโยชน์ต่อในสวนยางค่ะ อันนี้ป้ายที่กรมพัฒนาที่ดินให้มานะคะ ก็คือว่าเวลาเขาขุดเสร็จแล้วเขาก็จะมาปักป้ายว่าเป็นแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานนะคะ ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ นี่คือป้ายรอปักค่ะ ตอนนี้นะครับเราเจอน้ำผุดแล้วนะครับท่าน นี่น้ำผุด ตำแหน่งน้ำผุดที่ผุดออกมาก็คือตรงกับต้น ยาง ไม่ใช่ต้นยางตอนไหน
ต้นไม้สูงๆอ่ะต้นสูง
ต้นไม้สูงสูงต้นกรุงสองต้นนั้นนะครับ นี่
ไม้ต้นไม้ไปเนี่ย
อะ
ต้นไม้ไป
ไม่ไปไหนมีไม่ไปเราต่าง
น่าจะกลางรองนะ ซึ่งกับต้นแต้วต้นยาง
เออแถวตรงกับต้นยางต้นที่สอง
นี่ก็ ไม้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ก้อใหญ่ๆอ่าก้อใหญ่
ไอ้ไผ่กอใหญ่อะ นี่นี่ต้นต้นกรุงต้นกรุง
อ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
ต้นกรุง
ชี้ไปกันละอัน
อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือต้นยางครับ
ก็ต้นยาง แถวต้นยาง
ยางแถวที่สอง
อ่าแถวสอง
แถวสองมันจะมีตำแหน่งน้ำผุด
อืม
นี่น้ำผุดออกมา น้ำผุดออกมาตอนนี้น้ำได้ ไหลไปถึงนู่นแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ถ้าเกิดเจาะบ่อบาดาลก็คือได้น้ำเลยนะเนี่ย มันมีตาน้ำอยู่ ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นจุดที่มีตาน้ำอยู่ ตอนนี้เขาขุดไปได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เออคนขุดหิวข้าวแล้ว จะบ่ายสามแล้วครับเพิ่งหิวข้าว นี่ นี่ได้น้ำแล้ว เริ่มได้น้ำแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้ำนี้แหละ ไปฉีดน้ำหมักกัน ตอนนี้เรากำลังเกลี่ยดินอยู่นะครับ นี่กำลังเกลี่ยดินอยู่หลังจากที่เราขุดสระน้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสระน้อยกัน เขาเรียกว่าบ่อจิ๋วครับ โครงการบ่อจิ๋ว ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ เราช่วยค่าค่าน้ำมัน สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็กรมที่ดินก็ช่วยช่วยเหลือส่วนที่เหลือนะคะ อันนี้เข้าร่วมโครงการได้นี่ สระจิ๋วครับ ตอนนี้สระจิ๋วได้น้ำแล้วนะครับ น้ำออกด้วย นี่ขุดแล้วมีน้ำออกด้วยนะคะ วันนี้เดือนธันวาคม เนี่ย ช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ขุดเสร็จก็น้ำไหลออกมา น้ำใสเลย อันนี้บริเวณที่เราปรับพื้นที่ไปแล้วนะคะ นี่ปรับพื้นที่ข้างข้างสระข้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอารถไถมาปรับพื้นที่นะคะ นี่เขาขุดไว้แล้วเราก็ปรับพื้นที่กัน นี่ตอนนี้คุณท่านกำลังขับรถไถอยู่นะครับ น้องแคระของเราครับทำได้ทุกอย่าง ตอนนี้ได้ทำความดันดินอยู่นะครับ เราจะได้ใช้ประโยชน์ที่ดินที่มีอยู่นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่เราไม่ได้ใช้อะไรครับ เสียพื้นที่เปล่าๆครับ ตรงนี้ทำนาก็ไม่ได้ทำครับ มันน้อยเกิน พอทำนาแล้วก็ รถตัดก็ตัดไม่ตัดหรอกหน่อยเดียว เกี่ยวคนก็ต้องหาที่นวดอีกยุ่งยากก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะ ก็เลยเนี่ย ขุดสระจิ๋วไว้แล้วก็เอาน้ำไว้ใช้ไว้ฉีดน้ำหมักสวนยางเลยจะมีประโยชน์กว่า นอกจากนี้ปลาก็ลงมาอยู่ในนี้ด้วยได้กินปลากันอีกค่ะ โน่นน้องแคระครับ น้องแคระดันใหญ่เลย แคระของเรานะครับ ประโยชน์หลักคือตัดหญ้าครับ ประโยชน์รองคือแล้วแต่จะใช้นะครับ ดันดินก็ได้นะครับ จริงๆไถก็ดีนะ แต่ว่าเรายังไม่มีผานไถเลย นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า โอ้โอ้โอ้ ดันใหญ่เลยครับ งานเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะถ้าดันไป ดาวคงจะลำบากหน่อยนึงเพราะว่าแรงมันแค่ยี่สิบเอ็ดแรงม้านะคะ มันเหมาะสำหรับที่จะตัดหญ้าก็คือเข้าร่องยางได้ดี ตัดหญ้าโอเคเลย แป๊บเดียวได้เยอะเลยค่ะแล้วใช้แบบแกว่งนี้นานเลยกว่าจะได้สักร่องหนึ่ง แต่นี้ก็คือใช้คันนี้นี่เรียมเลย นี่กำลัง ดันดินปรับพื้นที่กันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกอะไรตรงนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ เรามีโครงการอยู่ว่าจะปลูก ต้นไม้ตรงนี้นะคะ ก็คือจะได้ใช้ประโยชน์ที่ดินให้สูงสุดเลยค่ะ